ครม.อนุมัติงบ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มอีก ห้าแสน โดส เพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คณะรัฐมนตรีมีมติรับทราบและอนุมัติงบประมาณ ตามที่กระทรวงสาธารณสุข เสนอโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า แก่คนไทยเพิ่มเติมจำนวน ห้าแสน โดส ในกรอบวงเงิน สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนสี่พัน บาท ซึ่งเป็นงบประมาณรายจ่าย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกลาง รายการค่าใช้จ่ายในการบรรเทา แก้ไขปัญหา และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามแผนกลยุทธ์การบริหารจัดการให้วัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อให้คนไทยทุกคนเข้าถึงวัคซีน โดยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดหาวัคซีนจำนวน ห้าแสน โดส ค่าบริหารจัดการวัคซีน และในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมความพร้อมในระดับพื้นที่ เพื่อรองรับการฉีดวัคซีน ระยะเวลาการดำเนินงานเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมายจำนวนวัคซีนที่จะซื้อเพิ่มเติมกับบริษัท Sinovac Biotech จำกัดจำนวน ห้าแสน โดส เพื่อลดอัตราการป่วย การเสียชีวิต ลดจำนวนผู้สัมผัสเชื้อ ลดอัตราการแพร่กระจายเชื้อ และรักษาความมั่นคงของระบบสาธารณสุขของประเทศ สำหรับประชากรกลุ่มเป้าหมายในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรค สำหรับโครงการจัดหาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้บริการคนไทยเพิ่มเติมจำนวน ห้าแสน โดสนี้ จะช่วยทำให้สร้างภูมิคุ้มกันโรคให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้า เจ้าหน้าที่ผู้สัมผัสผู้ป่วย ผู้ที่มีโรคประจำตัว ประชาชน และแรงงานในพื้นที่ควบคุมสูงสุด รวมไปถึงพื้นที่การระบาดของโรค ที่ผ่านมาประเทศไทยได้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้วจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม โดส และมีผู้ได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อย หนึ่ง โดส จำนวน เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีแนวโน้มพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงได้มีการพิจารณาจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมแบบเร่งด่วน ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงอีกจำนวน ห้าแสน โดส ทั้งนี้จังหวัดหนองคายได้มีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการจัดสรรรอบแรกในกลุ่มเป้าหมายพื้นที่เศรษฐกิจจังหวัดชายแดน แปด จังหวัดจำนวน ห้าพัน โดส ฉีดได้ สองพันห้าร้อย คน แก่บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข บุคลากรด่านหน้า อสม และทีมปฏิบัติการควบคุมโรคในพื้นที่ทั้งสองเข็มแล้ว ส่วนรอบที่สองมีกลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มแรกจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ โดส ฉีดได้ สองพันสามร้อยแปดสิบ คนแล้ว เนื่องจากการแพร่ระบาดกระจายอย่างรวดเร็ว สิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องปฏิบัติให้เป็นปกติในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเข้มงวดคือ การเว้นระยะห่างทางสังคม การสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า การล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ การตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปในสถานที่ต่างๆ และการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ นอกจากนี้จังหวัดหนองคายยังห้ามข้าราชการทุกระดับทุกส่วนราชการออกนอกเขตพื้นที่จังหวัด และขอให้สวมหน้ากากอนามัยกันทุกคน หากพบว่าไม่สวมหน้ากากอนามัย ก็จะมีการบังคับใช้กฎหมายตามพรบโรคติดต่อ และที่สำคัญที่สุดคือ คนที่ป่วยต้องไม่ปกปิดไทม์ไลน์ของตนเอง ดังนั้นจึงขอความร่วมมือจากทุกคนให้ปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างจริงจัง โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยอย่างถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย กรมประชาสัมพันธ์